มันเชื่อมนะครับเดี๋ยวให้น้องๆช่วยรีวิวเลยน้องช่วยกินได้กินไหมโอเคมาแกะเลยมาเดี๋ยวถ่ายคลิปด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันโอเคนะครับนี่นะครับจากทางร้านนิตยาท็อปปิ้งนะครับผมทางนี้โอเคเป็นทางร้านของนิตยาท็อปปิ้งนะครับต้องขอบคุณทางร้านครับที่ส่งให้ผมรีวิวนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาทดลองชิมด้วยกันนะครับผมทดลองทานด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาลองกินด้วยกัน อันนี้เป็นมันเชื่อมนะครับเป็นเป็นมันเป็นมันเชื่อมนะครับ
เยี่ยมเลย
เป็นมันเชื่อมเป็นท็อปปิ้งนะครับ โอเคมา ลองก่อน เอา
เขินเลยเขิน
ตรงปะวะ
เอาเลย
ใช้ก็
โอเค
เลยใช้มือเลย
คนละคนละ รู้สึกไง อร่อยไหมเฮ้ยอะไรนะ โอเค มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดลองทานด้วยกันนะครับเป็นไงบ้างน้องๆอร่อยไหม
หวานครับ
มันหวานใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทดลองทานดูนะครับนี่ครับ อืมอร่อยนะ อร่อยอร่อยหนึบหนึบดีอะ แบบมันๆใช่ไหมอ่ะกินได้กินได้เลย สุดยอดครับ
ว้าวว้าวว้าว
อร่อยมาก ขอบคุณทางร้านนะครับที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับพอดีเลยน้องๆ เอฟ ซี มาถ่ายรูปเรามาทานด้วยกัน <laughs> อร่อยไหมมาจัดเลยจัดเลย
จัดเลย
หายเพื่อนด้วย เอาไม่หรอ จอดเลยนี่นะครับ มันเชื่อมนะครับจากทางร้านพิยาท็อปปิ้งนะครับอร่อยมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากลองซื้อมาลองทานนะครับผม เอ่อมีจำหน่ายที่แมคโครนะครับทุกสาขานะครับ ไปซื้อมาลองจัดกันได้นะครับ